ฮาชิเมมาชิเต้ Survival สวัสดีวัยรุ่นชาว Thecyclefrontier ทุกท่านวันนี้ผม DEXTER20TH จะพานักล่าอวกาศทุกคนมาดูเกี่ยวกับระบบเกราะทั้งหมดเลยว่าสามารถหาวัตถุดิบในการ craft ได้จากที่ไหนบ้างเพื่อไม่เสียเวลา อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยพร้อมแล้วไปเอาละครับผมเรื่องจากเกราะมันมีหลายเกรดและหลายประเภทเนาะผมจะใส่ timestamp ไว้ข้างล่างเพื่อนๆต้องการดูเกราะเกรดไหน stat อะไรก็สามารถกดคลิกข้างล่างได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมจะขึ้น map ฝั่งซ้ายให้ว่าเกราะแต่ละประเภทนะครับผมของ craft เนี่ยสถานที่มันอยู่ที่ไหนบ้าง เอาล่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันที่เกราะเกรดแรกเลยก็คือ Uncommon นะครับผมมาเริ่มกันที่เกราะชนิดแรกก็คือในส่วนหมวกนะครับสถานะการป้องกัน 100%ใช้ craft โดย Hardened Metal ซึ่งหา drop ได้ตามเขตก่อสร้างทั่วไปเลย และเจ้าตัว Spinel ซึ่งจะหาได้จาก monster ตัวสีส้มนะครับผม มาต่อที่หมวกใบที่ 2 นะครับผมสถานะการป้องกันพร้อม buff เลือดนะครับผมซึ่งหมวกใบนี้ใช้ craft โดย Hardened Metal นะผมสามารถหาได้ตามเขตก่อสร้างทั่วไป และพืชชนิดเห็ดนะครับผมสามารถเก็บตอนเช้าได้นะตามแหล่งน้ำทั่วไปเลยผมขึ้นใน map ให้แล้ว Spinel นะครับผมสามารถหา drop จาก monster นะครับผมหมาในตัวสีส้มมาต่อที่ชุดเกราะนะครับผมสถานะการป้องกันและเพิ่มเลือดนะครับผมใช้ craft โดยเจ้า Polymetallic สามารถหา craft ได้ตามศูนย์วิจัยนะผมสถาบันทั่วไปเลยนะครับผมหรือห้องแลบต่างๆนะครับ เจ้าพืชชนิดเห็ดสีฟ้านะผมสามารถที่จะหาได้ในตอนกลางวันตามแหล่งน้ำนะครับผม Spinel นะผมหา drop ได้จาก monster หมาในตัวสีส้ม ชุดเกราะตัวต่อไปอัตราการป้องกัน 100%ใช้ craft โดย Polymetallic เหมือนเดิมนะครับผมสามารถหาได้ตามแลบหรือศูนย์วิจัยทั่วไป Spinel นะผม drop ตาม monster หมาในตัวสีส้ม มาที่เกราะ uncommon ชิ้นต่อไปนะผมจะเป็นการป้องกันแล้วก็ buff stamina นั่นเอง โดยใช้การ craft เป็น Hardened Metal สามารถหาได้ตามเขตก่อสร้างทั่วไป Electronic Cable นะผมสามารถหาได้ตามเขตก่อสร้างห้องแลบและศูนย์วิจัยทั่วไป รวมทั้ง Spinel นะผมสามารถหา drop ได้จาก monster ตัวสีส้มนะครับผมเจ้าหมาในนั่นเอง ชุดเกราะตัวสุดท้ายนะผมสถานะการป้องกันและ buff stamina ใช้เจ้า Polymetallic นะผมสามารถหา drop ได้ตามห้องแลบสถาบันวิจัยทั่วไป และเจ้าพืชตัวนี้นะผมสามารถหาได้ตามแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นทางเหนือและทางตอนใต้ก็จะมี drop ให้เช่นกัน Spinel นะผมสามารถหาได้จาก monster ตัวสีส้มหรือเจ้าหมาในนั่นเอง มาต่อที่เกรดต่อไปนะครับผมก็คือเกรด rare เกราะชิ้นแรกเลยนะครับผม stat การป้องกัน 100%ใช้ aluminum scrap ในการ craft aluminum scrap เนี่ยสามารถหา drop ได้ในโซน junker lab junker ยาน junker และโซน Dixit ที่ต้องแก้ระบบ puzzle พลังงาน เอาละครับผมแล้วก็มาที่ skin skin เนี่ยสามารถหา drop ได้จาก monster spider นะครับผมที่มันคล้ายๆแมงมุมน่ะ หมวกใบที่2นะผมอัตราการป้องกันพร้อม buff เลือดนะครับผมใช้ aluminum scrap เหมือนเดิมเลยนะครับสามารถหาได้ในโซน junker นะครับผมเขต junker lab junker นะครับผมแล้วก็โซนดิกซีที่ต้องใช้การแก้ puzzle พลังงาน แล้วก็เจ้าพืชสีม่วงตัวนี้เนี่ยสามารถหาเก็บได้ตามจุดที่ผมบอกแต่ต้องเป็นในช่วงที่พายุเข้าเท่านั้นนะ และตัวนี้นะผม skin สามารถหา drop ได้จาก monster ที่มันหน้าตาคล้ายๆกับ spider นะครับ มาที่เกราะตัวต่อไปนะผมเป็นเกราะที่มีสถานะการป้องกันพร้อมกับ buff เลือดนั่นเอง ใช้ครับโดย Zero System CPU สามารถหา drop ได้ตามศูนย์วิจัยทั่วไปนะครับผมแล้วก็ห้องแลบนะครับ พืชสีม่วงนะผมสามารถหา drop ได้ตาม map ที่ผมบอกเลยแต่ต้องเป็นช่วงที่พายุเข้าเท่านั้นนะ skin สามารถหา drop ได้จาก monster ที่เป็น spider นะครับ เกราะต่อมานะผมสถานะการป้องกัน 100%ใช้ครับโดย Zero System CPU สามารถหาได้ตามห้องแลบและศูนย์วิจัยทั่วไป แร่ Vertical นะผมเป็นแร่ที่อยู่ตามแหล่งน้ำ skin นะผมสามารถหา drop ได้จาก monster ประเภทแมงมุม เกราะตัวต่อไป stat การป้องกันพร้อม buff stamina นะครับผม aluminum scrap นะผมสามารถหาได้ใน lab junker โซน junker ยาน junker และการแก้ puzzle แหล่งพลังงานในเขตก่อสร้างดิกซิตครับ skin สามารถหาได้ตามศูนย์วิจัยทั่วไปและโซน junker skin สามารถหาได้จาก monster ประเภท spider เกราะเกรดและตัวสุดท้ายนะผมสถานะการป้องกันพร้อม buff stamina Zero System CPU สามารถหาได้ตามแลบทั่วไปศูนย์วิจัยทั่วไปและโซน junker พืชชนิดนี้นะผมจะ drop ตาม map ที่ผมขึ้นให้ดูเลย โดยจะหาง่ายที่สุดคือในโซน junker และปริมณฑลรอบๆ junker นะครับผมจะอยู่ตามพื้นให้หาดีๆนะ และเจ้าตัว skin สามารถหา drop ได้จาก monster ที่เป็น spider มาในส่วนของเกราะเกรดต่อไปที่ผมใช้บ่อยที่สุดคือเกราะ epic นะครับผมสถานะการป้องกัน 100% Audio Recruitment นะผมสามารถหา drop ทั่วไปตามห้องแลบศูนย์วิจัยหรือเขตก่อสร้างนะครับ กระดูกสันหลังนะผมของเจ้า Marauder นะครับผมเรียกว่าเจ้า mini boss แล้วกันมันง่ายดีนะครับกระดูกสันหลังของเจ้า mini boss ผมสามารถหา drop ได้จาก monster ตัวนี้เลยนะครับฆ่ามันแล้วก็มันจะ drop ออกมาให้เกราะตัวต่อไปนะครับผมเจ้าตัว smart นะผมสามารถหาได้ในเขต junker ยาน junker และการแก้ puzzle พลังงานในเขตดิกซิตนะครับผม ต่อมาจะเป็น Titan Ore นะครับผม Titan Ore สามารถหาได้ในแร่ไททันนะครับผมที่เราไปฟาร์มกันเลยแหละผมจะขึ้นจุดให้เนาะซึ่งมันจะมี2เกรดเกรดนี้จะเป็นเกรดที่2นะ แล้วก็กระดูกสันหลังนะครับผมของเจ้า mini boss มาต่อที่เกรด exotic นะครับผม สกรีนนะครับผมสามารถหาได้นะครับผมในสถาบันวิจัยทั่วไปและ lab junker ยาน junker นะครับผม เจ้าตัว gyroscope เนี่ยสามารถหาได้ในศูนย์วิจัยนะแต่มันจะหายากหน่อยแต่จะหาง่ายขึ้นมานิดเดียวเองนะนิดเดียวแต่ไม่ถึงกับง่ายอ่ะคือในโซน junker ยาน junker lab junker เนี่ยอาจจะมีนะครับลองเข้าไปหาดู หัวของบอสนะครับผมคุณต้องไปฆ่าบอสใน map hard เท่านั้น ซึ่งส่วนหัวเนี่ยมันไม่ได้ว่าฆ่าแล้วมันจะ drop ออกมาเลยนะ มันจะเป็นการสุ่มบางทีก็ให้แขนบางทีก็ให้หัวใจ บางทีก็ให้หัวก็ต้องฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ ชุดเกราะ exotic นะผมสถานะการป้องกัน 100% resist นะผมสามารถหาได้ในโซน jungle lab jungle ยาน jungle และใน map hard เนี่ย support admin นะครับในโซน map hard เนี่ยจะหาง่ายกว่าในโซน jungle ของ map normal นะ มาต่อด้วยแร่ focus crystal นะผมเกรด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกรดไหน แต่ว่าหาได้ในโซน jungle เท่านั้นนะครับ แล้วก็หัวของบอสที่ต้องหาใน map hard เท่านั้นนะครับผมด้วยการฆ่าบอสมาต่อกันที่เกราะตัวสุดท้ายนะผมสถานะการป้องกัน และมีระบบ Night Vision นะผมสามารถมองกลางคืนได้ โดยตัวนี้นะผมจะใช้ฝนดาวตกนะผมประเภท epic ซึ่งจะเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดในการ drop แต่ละครั้งใช้ทั้งหมด 4 ก้อนนะผมแร่ vertical นะผมสามารถหาได้ตามแหล่งน้ำทั่วไป และหัวใจของบอสที่ต้องฆ่าเจ้าบอสเท่านั้นนะผมถึงจะได้มาต้องไปหาฆ่าใน map hard นะ เอาละครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะผมก็จบกันไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะผมก็อย่าลืมกระซวก subscribe ไลค์แชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย แล้วพบกันเมื่อ Thecyclefrontier ต้องการให้เราไปยกกระสอบทราย สวัสดีครับ